สวัสดีจ้า ถ่ายลิ้นมังกร ดอกลิ้นมังกร โรยมาแล้ว แรกก็จะมา ถ่ายดูโรยมาแล้วนะ มีช่องโกดก็นู้นโลก ก็นู้นโลก มีช่องโกดจ้าลิ้นมังกร ใครจะเอามั่ง อุ้ยหกอุ้ยหก อุ้ยหกตก ลิ้นมังกร งาม งามมากมีดอกด้วย ดอกออกทุกปีโรยมาแล้ว ถ่ายไม่ทัน ถ่ายไม่ทันดอกมันโรยหมดแล้ว อึ๊บ ร่วงโรย ออกใหม่ๆสวยนะเนี่ย แค่นี้ไม่ได้มา เอา มีคนทางเลยไม่ได้มา อันนี้ให้คน ตัด ก็ได้แค่นั้นแหละ ช้างกะก็ตายมาแล้ว วานไปบ้านพี่สาวเห็นโอ้โหกำลังออกดอกเลยช้างกะ อืม มันโรยหมดแล้ว มันโรยมันแล้ว ข้อนู้นเหมือนอีกพันข้อนู้นสีเขียวนะ เออข้อนู้นทำไมสีเขียวอันนี้ อันนี้จะมีเหลือง คนละพันกันเลย มีสีเขียว นี่ก็ออก โรย ดอกโรย อืม ช้างกะตายโอ้ยเสียดาย ไม่มี หายากไปหาที่ไหนไม่มีเลย เอาไปใส่ที่อื่นจะรอดไหมเนี่ย ออกดอกทุกปีเลย แก้วมังกรมันพันตาย ไอ้นี่ ลิ้นมังกรสีเขียว นี่สีเหลือง เขียวเหลือง สีเหลืองจ้านี่กอหนึ่ง นี่กอหนึ่ง ออกดอกจะสวยนะหมาไม่ทันดอกโอ้ย ตรงนี้ ตรงนี้สวยมาก ออกดอกเยอะจะสวย นี่โรยมาแล้วเนี่ย โรยมาแล้วก็ดูต้นต้นก็สวย การเข้า ถ้าดอกออกใหม่ๆก็จะสวยนะ โรยมาแล้ว มีมดกัดด้วย มีมดกัดด้วยมดส้ม ไปแล้วไปละมดกัด